ตายแล้วเราเด็กตำรวจกูตายอง แม่มยกอีตายอยู่กันลำโพงอย่างแม่มรัดวงรัดดวงโลแล้วกู ไอ้ด้วย อย่างละบ้า หลังมีไง หลังกอ พอเป็นไหนจริงนี่แหละใจแต่เพื่อน นายอะนะ ลูกเศร้าเต็มเศร้าจะยึดเลยปีนี้ ว่าตามนะนายอาจารย์ให้ตู้จงลูกให้ดีน้องเออ กูกฎหมายความรู้นี่กูควังเพลนะเพียมึงว่าปลื้นนายตู้นะกูส่งโลกดีอยู่แล้วแต่พอกูส่งโลกแล้วมึงอย่าแต่เลี้ยงเรายิงเข้าตู้เฮ้ย ออกนอกเส้นเสียเวลาจะโยนอยู่แล้วรู้ยัดแม่ได้แล้วเลย นี่ไม่ความว่าพอล่วงว่าไรโบเราว่าตามอาจารย์ว่าไรโบตื้อว่าตามนะครับ มันตึนว่าไรเราว่าตามหมดว่าตามหมดส่งลูกให้ดีตัว <coughs> มันเลยแค่ไว้ตู้ส่งแล้ว เดี๋ยวตะลุกพอไม่เอาที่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 อันนั้นปั่นพลือขึ้นแล้ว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  มันเลยแค่ไว้ตู้ส่งมาแล้ว เดี๋ยวตาจันไม่ได้ลืมที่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 ฮ่อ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  อ๋อมันบ้ากันหมดต่างรัฐแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วนี่จันแนว ไอ้เกมมึงอย่าเร็วเรียกที่กูไม่ทันนี่ กูบังเบี้ยวสินี่อย่าเร็วเรียกที่ มันนี่โตกันมั่งแล้วแล้วนั่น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 บ้ากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วมากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วอ๋อเดี๋ยวฉันแนว ไอ้เกมอย่าเร็วเรียกที่ กูบังเบวนี่เบื่อกันได้มัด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  แม่มรอบนี้เคยเร่งได้เร่งเอากันเลย เออ แม่มกูก็แม่ลบเลยอู้บังเบวกูโชกอู้ปานนี้วันหน้าอยู่ตานี้แหละ กูโชกอู้ปานนั้นแล้วมันจับดีนี่ เนี่ยแหละพี่น้อง ศาสนาพุทธเราแต่คนไม่กล้าวัดเพราะไอ้คนปันนี้แต่มาโย มาเด้อกันมัด ยิ้มยี่แม่ม ยิ้มเจียงโป้งหมด อืม เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงร้อนชัดเฮ้ยชัดเฮ้ยชัดชัดเฮ้ยตายโหงกันแล้ว เบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดแหละเบื่อกันหมดเลยมันนี่โตกันแล้ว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  ไอ้ ฮือ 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 ไปกู ไอ้กระเจี๊ยบปลิจะไปกูไปกู โอ้ โอ้ อย่างตัวหนึ่งเลยนะอย่างตัวหนึ่งเลยนะ ไม่ไปก่อนนะไม่ไปก่อนนะ จัดจัดปลิไปกูไปกู หนึ่งถึงสามจะรู้ปนไหน หนึ่งถึงสามจะรู้ปนไหน หนึ่งหนึ่ง สอง สอง ยิงเลยครับ หยัดแม่มเร็ว